สวัสดียามมื้อเช้าครับ พ้อกับ ช่องลุงอุ๊ดขายต้นทุเรียนนะครับมื้อนี้สิมา รีวิว ผักไบโอแกนิกครับ ตอนนี้ต้นกล้านะครับ นี่ครับต้นกล้า เป็นระบบน้ำครับ ระบบน้ำนี่ ใส่อาหารให้อาหารนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่เป็นระบบ นี่ครับงามบ่ครับนี่ผักนี่ นี่ครับระบบนี่ลงบ่ทันได้เต็มครับนี่ นี่รีวิวไปเรื่อยๆครับ รีวิวไปเรื่อยๆครับนี่ เจ้าของเพิ่นกำลังสิมามาลักถ่ายให้ มาลักถ่ายเบิ่ง ต้นน้อยมัน กำลังงาม นี่ ต้นน้อยมัน มาเบิ่งต้นน้อยมันครับนี่นี่ นี่ครับวิธีการเพาะครับเบิ่ง เพาะครับ
ท่านได้ออกดอกท่านได้ใหญ่เต็มที่
นี่ครับนี่
มันก็ได้ปีสองปีนี่
เพาะเมล็ดครับ ถ้าเป็นนี่ครับนี่เพาะเมล็ดนี่ ตัวนี้เป็นเป็นการเพาะเมล็ดครับ
เราไปจับกันหาทีครับ
นี่ครับหลังจากต้นกล้ามาแล้วก็ลง แปลงเนี่ยครับนี่ครับ มันสิใหญ่ มีหลายขนาดครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวพารีวิวเบิ่ง นี่ครับงามบ่ครับนี่ถ่ายภาพไกลๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเขาเบิ่งไกลๆครับเบิ่งมุมไกลก่อนครับนี่ งามบ่ครับ นี่ครับเบิ่งไกลๆครับไกลๆใสๆ
เมียคนมาเอาไป
เป็นตาแซ่บบ่ครับนี่
แต่ว่า
เบ้
สิบโลน่ะมันส่ง
อ ใกล้ๆครับนี่ ขายเรื่อยๆครับมันขายเรื่อยๆต้นตอนนี้มันบ่ทันได้ใหญ่ครับนี่
ส่งก็ได้ กันสะดวก
นี่ครับ
ส่งก็ได้
รีวิวเบิ่งให้เบิ่งคักๆเลยครับเด้อ เบิ่งชัดๆเลยครับนี่ รีวิวให้เต็มๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวสนใจสั่งได้ครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปครับมี เบอร์โทรมี add ไลน์มีเฟซครับ
เมตรตาม
ส่งได้ส่งได้ทั่วประเทศครับทั่วประเทศไทยครับ
แต่บ้านนั้นเขา
นี่ครับนี่งามบ่ครับพี่น้อง สำหรับ ผู้มัก เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับไปเฮ็ดสลัดเฮ็ดหยังต่างๆครับนี่ครับงามบ่ครับงามบ่ โอ้นี่ครับ ปลูกเองครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ต้น กำลังใหญ่ครับต้นนี้ครับ นี่กำลังใหญ่กำลังงามครับนี่ เบิ่ง เบิ่งเรื่อยๆไปเลยครับ งามสบายหูสบายตาครับนะ นี่ เบิ่งฝั่งนี้ครับนี่ ใกล้ๆงามๆครับนี่ จะได้กินบ่ครับผัก แล้วแซ่บเนาะครับเนาะโอ้ย สลัดผักครับ สลัดผักสลัดโลครับนี่โอ้ยเป็นจั่งใดครับพี่น้อง งามคักว่ะ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆครับนี่ มีหลายชนิดครับแต่ว่าผมก็บ่ ถนัดครับปานใดก็บ่ค่อยรู้จักปานใดครับมารีวิวให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับนี่ครับ เป็นของน้องชายครับปลูกอยู่ จังหวัดมหาสารคามครับอำเภอกันทรวิชัย ตำบลนาสินวลครับ นี่ครับ เป็นมมสเป็นบ้านคำเลียงไปหาบ้าน นาสินวลครับนี่ครับ อยู่บริเวณบ้านหวายครับ ต้นงามๆเลยครับเนี่ยยามมื้อเช้าเป็นไงครับ เช้าๆเนี่ยงามเป็นพอได้เลยครับเนี่ย เว้าเรื่องลุงอุ๊ดก็สิ ยำกินกับป่นนั่นล่ะครับนี่ลาวกินกับป่นก็สิแซ่บเนาะ <laughs> เห็นไหม งามคักโอ้ยครับ เบิ่งเรื่อยๆครับงามบ่งามครับเนี่ยเออ อืม งาม ลูกค้าเพิ่นสั่งครับนี่ครับ พอเก็บได้แล้วเป็นบาง ส่วนครับ
สีแดงอะฟังนี่ ไงแล้วนี่
สีแดงเขาเอิ้นเอิ้นอิหยังสีแดง
เละนั่นไง green oak red oak เนี่ยน่ะ
กินเลด
red oak สี red oak ถ้าสีเขียว green oak
ขายจักบาทนี่ครับขายจักบาทนี่ ขายจักบาท
โลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า สนใจ สั่งได้เลยครับพี่น้องทาง ต่างประเทศ ทางในประเทศไทยในต่างประเทศครับ
ว่าไงเป็นไรดู
ติดต่อ
จะหนีมันยังวุ่นวายอย่าง
นี่ครับ
อย่าออกไปเด้อมันออกมาได้ดิ
Red Oak เพิ่นว่านี่ครับนี่นี่งามบ่ครับนี่ จะได้กิน โอ้ย นี่ครับ ตัวนี้ Green Oak นี่ครับ กำลังเก็บครับ นี่ สนใจติดต่อเลยครับ สวนสลัดครับนี่ add ไลน์เฟซบุ๊กครับ เบอร์โทร บริการจัดส่งครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปต่อไปเดี๋ยวลุงอู๊ดสิหา แนวมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ